สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ
ครับผม
มื้อนี้พ่อลูกสิมากินแซลมอนเด้อครับ
<laughs> ว่าเป็นไอ้น้องตัว ฮะ
ไม่
ทำไมพ่อลูกใช่ไหม
ใช่
วันนี้พ่อลูกครับจะมากินแซลมอนครับวันนี้รอบแซลมอนครับวันนี้ครับเนี่ย แซลมอนครับแซลมอนโอ้
มีข้าวเลยครับวันนี้
มีข้าวด้วยใช่ไหม แซลมอนครับวันนี้นะครับพ่อลูกสิมากินแซลมอนครับพี่น้องครับ อร่อยอร่อย โอ้ใส่ข้าวด้วยเหรอ โอ้กินใส่ข้าวด้วยคนรอ เป็นไงเรียนสนุกไหม
สนุก
สนุกครับ
มาก
อ๋อ แซลมอน คนละจานคนละถ้วยเลยนะ
นี่มันเข้ากัน ได้
อร่อยไหม น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
คลุกให้มันเข้ากับข้าวก่อน
ฮะ
คลุกให้เข้ากับข้าว
เป็นไง ฮะ <laughs> เอาคลุกข้าวให้ดูหน่อยดิ นี่ครับ แซลมอน ใครซื้อมาให้
แม่
แม่เหรอขอบคุณแม่ดิ <laughs> ใส่ยาครับแม่ถือจัดให้ครับ เป็นไง อร่อยไหม
แม่หมดไป1,200นั่นน่ะ
<laughs> ปลาแซลมอนครับ แม่บอกว่าหัดกินแซลมอนจะได้ฉลาดฉลาดกับเขาหน่อยไหม เห็นไหม <laughs> แซลมอนครับกับลูกชายครับ
วันนี้
อร่อยไหม
จะไม่พูดเยอะเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เสียงแหบ
แข็งแข็งเหรอ ไปทำอะไรทำไมเสียงแหบ
เออ
ฮะ
ยินบอก
เฮียนดิ โอ้เดี๋ยวน้ำตาแตกครับพี่น้องครับ ฮะ ฮะ
อย่าร้องอย่าร้อง
อะไรฮะ
อย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้อง เอาไหมกลัวร้องไห้เหรอ โอ้สวงบะพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง กดแชร์กดไลค์ให้เรียนบ่มี กับน้องทรายนะครับ <laughs> เอาใครกับลูก กับลูกกับลูกชาย พูดบ้างดิ อร่อยไหมอร่อยอ่ะ
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
ครับเหรอ กินเส้นเขาครับ อันนี้ผักเนี้ยอร่อยนะเนี่ย ใช่ไหม ชิมหน่อยนะ
ได้
ทำหน่อยนะ
ของเจ้าก็มีบ่
ให้กินเลย ย่านเบิดตัวนี่ก็เลยกินตัว
โอ้
ฮะ
ปาติโด อยากกินของคนอื่นทางอ้อม
ฮะ แม่เอาน้ำมาให้แล้ว ผู้อยู่เบื้องหลัง
ว่าง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
บูที่ไม่เปิดหน้า
ฮะ
บูที่ไม่เปิดหน้า
ไม่เปิดหน้ายังไง
ไม่เปิดหน้านี่เห็นในคลิปเลย
ไม่สักวันแม่จะมากินด้วยอยู่ เอา อร่อย
ไม่เค็มเลยลูก
เค็มไหม
ไม่
ไม่เค็ม อันนี้คือปลาแข้งบ้านเฮา
โชยุกับน้ำปลาบ้านเรามันจะต่างกันโชยุจะออกหวานหวาน
เหรอน้ำปลาเราเหรอ
เค็มๆหวานหวานบ้านน้ำปลาบ้านเราจะออกเค็มๆเลย
เหรอ ต้องใส่พริกเผา
หอยแครงบ่
น้ำจิ้มหอยแครง น้ำจิ้มหอย
หอยนางรม
หอยนางรมใช่ น้ำเหลือไหมแม่ น้ำพริกยังเหลือไหม
ไม่เหลือ
ปลาแข้งบ้านเฮาชิมดู
เหลืออยู่
วันนี้สั่งปลาหมึกมาด้วย สั่งปลาหมึกมาด้วยแต่ยังไม่ได้ย่าง
เหรอ ก็ย่างพรุ่งนี้ไง
มาถ่ายอีกพรุ่งนี้
ฮะ
ถ่ายอีกพรุ่งนี้
ใช่
พรุ่งนี้พ่อจะไปขายข้าวเอาเงินขายข้าวไปซื้อ
<laughs> ไม่ขายข้าว
ตอน1,500พ่อไม่ขายพ่อจะขาย1,300
อยู่ทักษิณ
ทำไปเลยฮะ อร่อย เห็นไหม
อย่า
ใช่ ไม่เอาน้ำพริกน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ จิ้มน้ำจิ้มนี้เผ็ดๆไม่เอาเหรอ
เผ็ด
ชิมด้วยหน่อยได้นะเนี่ย น้ำจิ้มตัวนี้ฮะ
ได้
อร่อยไหม
แนะนำอย่ากินวาซาบิแบบอย่ากินวาซาบิเพียวๆไม่งั้น
โอ้เพียวๆเลยเมื่อครู่นี้น่ะลองไปแล้ว โอ้ขึ้นจมูกเลย ขึ้นดังครับพี่น้องครับ ลองดู วาซาบิ เนี่ย <laughs> ไม่ได้ชิมเลย
โอ้ย
หืม <laughs> แซ่บปะ
แซ่บปะ
แซ่บ
<laughs> แซ่บ มาปากก็บอกหิวแห้ง อ่ะ
บอเสียงแหบ
ฮะ
เสียงแหบ
มาทำอะไรเสียงนึงครับ
นอนแอร์หลาย
นอนแอร์เหรอ ให้ก็นอนข้างล่างดิ หืม
ไม่
คุยบ้างสิ หิว
มันเสียงเหรอ
ได้
เอาป้าอยากเห็น
หืม น้ำมูกอ่ะ
ป้าอยากเห็นตอนคุยเดี๋ยวป้ากดไลค์กดแชร์ให้ป้ากดทุกอันแล้ว
อืม <laughs> ทำไมจะถึงหาย
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ตามหาเสียงดิ หืม
โอ้ตัว
หืม
มด
อ๋อเนี่ย
พี่ ผมกระเด็นไปแล้ว
ไหน
เอ้ยอย่ามาแตะ
เอาดิ เออ ตรงนี้กินได้ ให้มันกัดเหรอ
เนี่ย
มันกัดเหรอ ตายแล้ว ฮะ
กัดเจ็บเจ็บ
อยู่หลังบ้าน ไง อร่อยไหม
โรย เอาไปเอามามันก็จะคัน
หืม ชิมดู
ต้องจิ้มนิดเดียวเพราะว่าผมกินเผ็ดไม่ได้
นะ เหรอ
ถ้าจิ้มเยอะเดี๋ยวเผ็ดตาย
<laughs> ชิมได้
โอ้ขนาดจิ้มนิดเดียวยังเผ็ดเลย
เผ็ดไหม
เผ็ด
ลองดู เป็นไง
อร่อย
นี่ไง แซลมอนหนาๆคำใหญ่ๆ เอาอะไร จะหมดไหมเนี่ย
เบิด
ฮะ
เบิด
เบิร์ดเหรอเอาลองชิมดู เอา เผ็ดบ่ <laughs> เผ็ดบ่ เผ็ดบ่ อันนี้ไปเรียนอะไรซื้อพอไปรับ
พิเศษ
ฮะ
พิเศษ
เหรอ ครูสอนอะไรมั่ง
ติวข้อสอบ
เหรอ ครูอะไรนะ ครูอะไรนะชื่อ คุณครูนะ
กูฟัง
เหรอน้องชื่ออะไรน้องอ่ะน้องผู้หญิงอ่ะ
ไม่อยากพูดถึงเลย
ทำไม
คนดื้อหรือไม่ดื้อ
ฮะ
ดื้อหรือไม่ดื้อ
เอาไหนว่าจะเอามาด้วยอ่ะ
ไม่
หายไปจะมาฝากแม่ติ๊กอ่ะ ฮะ น้องจะกลับวันไหนนะ คุณครูว่าน้องจะกลับวันไหน
น่าจะอีกยาวอ่ะ น่าจะอีกยาวเพราะว่าโควิด
อ๋อ
ชลบุรีสีแดง
โควิดยังกลับไม่ได้ อ๋อใช่ใช่
ชลบุรีพื้นที่สีแดงอ่ะ
อ๋อ น้องอยู่ชลบุรีเหรอ
แมน
พี่น้องครับ
โอ้เลยบ่
โอ้วาซาบินี่ขึ้นดังอีหลีพี่น้องครับ ขึ้นดังครับฮะ
อย่า
<laughs> ชิมไหม
ลาดซะหน่อย
หืม
ลาดหน่อยลาด
เอาหน่อยเหรอ
ไม่ต้องจิ้ม
ไม่จิ้มหน่อยดิ
ไม่ต้องจิ้มเดี๋ยวมันหินไปด้วย
<laughs> ไม่จิ้มเหรอ ฮะไม่อ่ะ
เดี๋ยวลาดให้
อ่ะลาดหน่อยนี่เขาว่าเยอะแล้ว
ลงเนื้อแซลมอนด้วยจะได้รสชาติอิ่มอิ่ม
ฮะ
อิ่มอิ่ม นั่นไงรู้สึกถึงความตาย
<laughs> ขึ้นจมูกชิมดู ชิมดู <laughs> โอ้ยนะครับสองครับโอ้ยมันแบบ
มันได้เข้าโรง
ฮะ
มันเตรียมโรงไว้เหรอ
โอ้สองครับพี่น้องครับโอ้ไหวไหวไหว โอ้ยหายก็ประกาศหินบานเท่าพี่น้องเอ้ย หายก็ประกาศหินบานเท่านี่ครับพี่น้องครับโอ้ แซลมอน
ขนาดแค่นั้นยังทนไม่ได้ จะไปกินพริกขี้หนูกี่เม็ดได้ ยังไม่ถึง10 เม็ดเลย
โอ้ยพี่น้องโอ้ย นี่คือรสชาติการกินเขาเรียกอะไรนะ
ญี่ปุ่น
อะไรอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้พี่น้องครับขึ้นดังครับ
มันก็ไม่100%
นี่ไง
โอ้เจ้ากินน้อยแท้
ฮะ
คอยสิหมดแล้ว
เอาหมด
ข้าวก็จะหมดด้วยนะครับ เงียบข้าว
เอาให้หมดด้วย นี่ไงอันนี้เขาเรียกอะไรบอกพ่อหน่อย
ผักชนิดหนึ่งจำชื่อไม่ได้
เนาะ เอา โอ้ยพี่น้องครับเผ็ดครับแซ่บ ขึงดังครับ บ่ไหว แซ่บครับพี่น้องครับ คุณชอบแกงบ้านเขาครับ รสชาติไปอีกแบบนึงครับ แซ่บเลย
กินวาซาบิ
ฮะ
กินวาซาบิจนหลอนเลย กูตั๊กแตน
ฮะ
ตั๊กแตน
เอาดิมาแก้มาดิ เอาให้หมดดิ เอาหมดเด้อ ขอบคุณพี่น้อง
กินวาซาบิให้หมดเลยกินวาซาบิให้หมดสิ
ฮะ <laughs> ไม่ไหว ขอบคุณพี่น้อง FC สุโขทุกคนครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ครับให้พ่อใหญ่มามีครับ ลูกไส้ครับ ลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
<laughs> น้องปุ๊บปั๊บ น้องปุ๊บปั๊บครับ มืออนสิแบกสอบเขาไส้พรมามืออน ฮะ เอาข้าวไปขายแบ่ง
ไปต้องไปเรียนพิเศษ
ฮะ
คอยต้องไปเรียนพิเศษ
เอาข้าวแบ่งขายแบ่งกันดิ เอาตัง ยืมตังครูคืนหรือยัง
แล้ว
<laughs> ยืมกี่บาท
100
100ไม่มีตังค์เหรอถึงได้ยืม <laughs> เรามีเงินครับเครดิตดียืมคู่ครับ <laughs> ใช่ไหม
น่าต้องไปบอก
แม่ไม่ให้เหรอ
ไม่ลืม
แม่ลืมไอ้ไม่ขอพ่อล่ะพ่อมี20 บาทมาแม่ขอพ่อล่ะ <laughs> ใช่ไหม แม่ไม่ให้ หรือแม่ลืมเอาให้
โบ
ฮะ
โอ้
ให้มีตังร้องไห้หรือไม่มีตังไปโรงเรียน
ก็ไม่ร้องไห้ ก็ไม่ร้องไห้
ชิมได้ไหมนี่
กินน้ำเปล่าก็ได้
กินน้ำเปล่าได้เหรอ
ในชีวิตการกินน้ำเปล่าก็ได้
แม่นี่ว่า
แซลมอนนี่ถ้าไม่แยกก้าง กับเนื้อออกจากกันไม่งั้นกินไม่ได้
เขาแยกเหรอ
เขาแยกบางถ้าจะซาซิมิเขาต้องแยก
อือฮึ
บางครั้ง แต่ส่วนมากเขานิยมแยกกันเพราะว่า
แยกใช่ไหม
เผื่อกินไปกินมาก้างขาข้อก้างติดคอตายเป็น
อ๋อ
บางครั้งก็ไม่ 100% นะที่ก้าง
เอานึกว่าปลาไม่มีก้าง
ปลาไม่มีก้างก็ปลาต้องโข
ปลาไม่มีก้างไง ชิมไหมนะ
อย่า
เฮ้ยผม
อย่า เดี๋ยวได้เตรียมลง
อร่อยนะ เพิ่มดูไหม
บ่
ฮะ
บ่
มา ฮะ เอาให้หมดดิ เอาเร็วกี่ชิ้นเนี่ย
กินตับมันจะกินยังไงให้มันหมด
ฮะ อิ่มเหรอ
บ่
นะ
คำนวณ
คำนวณอะไร
หนึ่งชิ้นจะได้หนึ่งชิ้นต้องแบ่งให้เท่ากันจะได้อิ่มพร้อมกัน
เหรอ
สี่ชิ้นบ้านไหน
ไหน เท่าไหร่
อ่ะสี่
แน่
โอ้ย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 
แต่รสชาติกะแซ่บอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องครับแซลมอนบ้านเขาเจ้ารสชาติแซ่บอีกแบบหนึ่งเพราะว่า
ว้าย
มันบ่ข้าวเนาะหำเนาะ ใช่ไหมไม่มีกลิ่นข้าวเนาะลูกเนาะ เป็นอาหารที่เขาก็ทำดีครับ
มาจากนอร์เวย์ แล้ววันที่เรากินในพวก
ต้นตำรับนี่เหรอ
นั่นตำรับอยู่ญี่ปุ่น แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
นี่ครับแซลมอน
มันน่าจะเขานิยมกินกันจนแบบ จนสัตว์แถวนั้นบางครั้งมันก็อาจจะสูญพันธุ์ไปได้
เหรอ
นอร์เวย์เนี่ยมีแซลมอนจนกินแบบ ทั่วป่าทั่วคนน่ะ
เหรอ ไปเที่ยวบ้างดิเราบ้าง
ลืมไปเรื่อยโควิดโควิด
ไปเรียกกินแซลมอนก็กลับมา
อันนี้แซลมอนที่เรากินอยู่ทั่ววันนี้มาจากนอร์เวย์
หรอ
ว่าที่นอร์เวย์นั้นมีแซลมอนจนล้นหลาม จนประชาชนกินแทบไม่หมดอะ
แล้วก็ไปเที่ยวไงไปกินนอนกินแซลมอนก็กลับมาไง อะไร
ยุ่ง
เอาให้หมดดิอีก3 ชิ้น ถ้ากินผม กินเยอะๆเลย โอ้ แซ่บ บอกพี่แก๊สดิ ชวนพี่แก๊สด้วยดิ ฮะ
อ่ะ
พี่แก๊สมานั่งแฝดเลย ฮะกินแซลมอนเลยให้แก๊สทานได้ไหม นะ
ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ทั้งครอบครัวมีแค่ป๊อปคนเดียวที่กินอาหารแบบพวกลาบไม่ได้
พี่แก๊สจะกินได้นะ
มีแค่ป๊อปคนเดียว
พี่แก๊สเขาชอบกินข้าวเหนียวนะพี่แก๊สนะ ทักมือครับ เซลคู่แฝด ฮะคู่แฝดเนาะ คู่แฝดครับเอาคู่กันเลยครับ
ไม่ใช่แฝดจริงจันเด้อ
ฮะ
ไม่ใช่แฝดจริงจัน
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บไหม
สี่
อร่อยครับ นี่ครับพี่น้องครับแซ่บครับเป็นสองคนกับลูกไส้ครับ
นี่วางไว้ในนี้ด้วยกันเลย
เหมือนลูกไส้ มาจากแซลมอนครับแม่ซื้อมาให้
เจ้าไม่ได้ซื้อแม่ซื้อ
ก็แม่ซื้อไงก็มี20 บาทนะครับไงอ่ะ ฮะ ขำ ได้กี่บาทตัวเองอ่ะ
เอา80เหลือจากเมื่อวานใช้20
เหรอก็ไม่ต่างกันหรอกนะ ก็ไม่ต่างกันหรอกนะ
วันนี้ใช้60เพราะว่าตอนเย็นๆไปกินหมูปิ้งหิวหิว
ฮะ ไปกินมาแล้วดิ
กินหมูปิ้ง
เหรอ
30อีก30ก็ไปซื้อน้ำ
เหรอ กินไหนครับ
Genius
กินแต่ผักครับพี่น้องครับแซ่บครับ เอาชิมดู เป็นไง เป็นไง อร่อยดิ
หนึ่งชิ้นสุดท้าย นี่นะครับ
โอ้หมดดิ โอ้เก่งจังเลย หมดแล้วครับ น้องชายกินหมดแล้วครับ
เป็นคนเดียวในครอบครัวด้วยที่ไม่กินหอยกินปู
ฮะ
เป็นคนเดียวในครอบครัวที่ไม่กินหอยกินปู
ทำไมชอบกินกุ้งอ่ะ
ผมบอกว่ากินหอยกินปู
<laughs> กุ้งอ่ะ
ไม่หมด
<laughs> เอาพี่น้องครับ จังไดจังไดก็ฝากพี่น้องสุขุสุขคนครับกดติดตามครับพ่อใหญ่มามิครับกับลูกชายครับน้องปุ๊บปั๊บครับเรียนอยู่ป.อะไรครับ
ห้า
ป.5 ป.5 ปีหน้าจะขึ้นป.6 ใช่ไหม
ใช่
ปีหน้าขึ้นป.6 ครับก็มีลูกชายคนเดียวครับหัวแก้วหัวแหวนตอนเนี้ย กำลังโตครับหน้ากำลัง ไข่ครับยิ้มหน่อย <laughs> มักแข่งแต่กันครับ หยอกกันครับแกล้งกันครับมวยมูเหลนครับ
ไปนุ้ยด้วยเด้อตอนเย็น
อะไรนะ
ตอนเย็นไปนุ้ยด้วยเด้อ
อ้าวใครจะลูบหลังให้ คนไหนลูบหลังให้ ฮะ
คนนี้คนนี้
คนนี้ ฮะ
เช็ดเหงื่อหน่อย
เช็ดเหงื่อหน่อย เป็นไงก็นี่แหละครับลูกชายครับอยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันกับเขาก็เหมือนกับเพื่อนแหละครับ เหมือนกับเพื่อนแล้วครับอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับเพื่อนกอดคอกันเลยเหมือนกับเพื่อนครับ
ปล่อยไป ยังจะคือ
<laughs> แกล้งกันครับหยอกกันครับ อาบน้ำอาบน้ำพอครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับพ่อใหญ่มามีครับพร้อมกับน้องชายครับเอามาแม่นลูกชายครับพร้อมกับลูกชายครับน้อง <laughs> เอากับลูกชายครับน้องปุ๊บปั๊บครับพี่น้องครับน้องปุ๊บปั๊บ ก็ขอบคุณ FC สู่ส่วนครับคำใดเว้าผิดนะครับลูกเว้าผิดแน่พอเว้าผิดแน่ก็ขอโทษขออภัยซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้ครับพ่อใหญ่มามีกับลูกชายครับน้องปุ๊บปั๊บครับฝากอะไร FC มั่งครับ
กินแซ่บๆ
<laughs> ยิ้ม <laughs> ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับพ่อใหญ่มามีครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ